ดีมื้อนี้มาพบกับน้องบีเนาะทุกคนเนาะเฮามาย่างอยู่ภูสะเหลาเนาะเพราะว่าอยู่เรือนหลายเนาะก็เหงาเนาะเฮาก็มานำกันสามคนเนาะทุกคนเนาะสามคนเนาะนี่เนาะบรรยากาศของภูสะเหลาเนาะคนก็มาหลายเนาะเฮาก็ใส่ผ้าอัดปากเนาะเฮามาก็เนาะเพราะว่าอยู่เรือนมันก็ร้อนก็อ้าวเนาะทุกคนไผพาก็บ่มาทุกคนเอ้ยอ่านี่เนาะเป็นบรรยากาศของภูสะเหลาเนาะนี่ตอนนี้เราก็ท่าน้องนิดใส่เกิบอยู่เนาะเพิ่นยังใส่เกิบอยู่กับน้องนางเนาะทุกคนเนาะโอ้เฮาก็มาแบบค่ำเติบเนาะทุกคนอืมไปพาทุกคนมาย่างเนาะหรือว่ามาแล่นเนาะเพื่อแบบว่าคลายเครียดเนาะทุกคนเนาะอยู่เรือนหลายเนาะ
แป๊บนึงเอาเอาเก็บอะไรวะ
นี่เนาะตอนนี้เนาะเรากำลังย่างอยู่เนาะสามคนเหมือนเดิมใส่ผ้าอัดปากเนาะทุกคนใส่แมสเนาะของเราก็ได้
บ่นบ่มีคนก็ยังเอาออกก่อนวะ
อืมอยู่แบบว่า
โอ้ย
อยู่เรือนหลายเราก็
หายใจยาก
ร้อนเนาะไฟฟ้าก็บ่มาอีก
ขอไปตลาดใกล้บีว่าตอนพ่อที่ว่าบีว่าใส่สิวขึ้นได้หลายแต่ค่ะโควิดมาน่ะโควิดเป็นเหตุ
อ่า
มาแนมหาผู้บ่าว
ยังหาผู้บ่าวนะสิดอกผู้บ่าวหยอกผู้บ่าวเนี่ยเนาะทางหน้า
หล่อจังอะหยอกก็ได้แต่หยอกมาเพื่อนดอกอุ้ยคือเก่าเลย
อืมบ่ได้เดะข้อยไปเห็นคลิปเขาว่าบ่ได้บ่ได้
ขนาดเมื่อคืนได้มีแค่แรกดักหยัดปั๊บเลย
นี่เนาะทุกคน
ขุบน้ำเกือบบ่ทัน
ผู้บ่าว
บ่าวลายอลี
หลายอีหลีผู้บ่าว
จะไผหล่อบ่หล่อบ่ฮู้ใส่แมสติ
อ้าวเกือบหลุด <laughs> ป๊าบรรยากาศก็คนมาหลายเนาะหั้นเดะเบิ่งรถทุกคนก็สิรู้เนาะ
บ่มีบ่อนไปมันเหงา
เพราะว่าไปไสก็บ่ได้นะทุกคนพากันมาย่างมาแล้วทำอิฐว่าสิย่างอยู่ครัวเนาะ
เลยเสิร์ช
พอดีเลยมาก็เลยมาย่างอยู่ภูสะเหลาเอา
เจ้าเคยให้อึดอัดเถอะบัดนี้โง่นค่ะคือว่าหูหนวกตาบอดหายใจบ่ออกก็หูใส่ใส่นู่นถอดเข้าไป
เออ
อืมเจ้าบ่มีคากล้องซาบี
ข้อยลืมเอาไม้เซลฟี่มาเดี๋ยวนี้ข้อยปวดแขนแล้วเดะนี่ <laughs> มาเนาะทุกคนมาออกกำลังกายนำกันเนาะอยู่แต่เรือนหลายเนาะบ่ได้เฮ็ดอิหยังเมื่อยเนาะทุกคน
แท้ๆจุดประสงค์หลักบ่แม่นดอกอยากมาออกกำลังกายมาเบิ่งผู้บ่าว
มาบ่ผู้บ่าว เพราะว่าอย่าปากทุกคนเพราะว่าอั่นผู้บ่าวหั้นเพิ่นบ่ได้ไปไสเนาะเดี๋ยวนี้เนาะมันช่วงโควิดเนาะแม่นเนาะ
อืม
เนาะเพิ่นก็สิได้มาย่างเด้ไปไสก็บ่ได้แต่กี้ยังว่าไปจอบเบิ่งอยู่หั้นเอาหั้นเบียร์
<laughs>
น้องนิดน้องนิดบ่ปากมื้อนี่น้องนิดอันกินแกบบ่ได้กินเฟือง
ฮะ ข้าอมขนม
หรือว่าเคี้ยวเฟืองจนเจ็บแขวซะดอก
เว้าบ่ได้เคี้ยวเฝ้าเคี้ยวแล้ว
ออกกำลังกายเด้อขอเป็นกำลังใจให้เจ้าสู้ๆเด้อติ หุ่นดีเนาะ
ข้อยสิจ่อยให้เบิ่ง
นี่
ข่อยคือกันข่อยก็สิจ่อยให้เบิ่งว่า
เป็นกำลังใจให้น้องนิดแหน่เนาะน้องนิดสิตั้งใจลดหุ่น
น้องนิดสิตั้งใจลดหุ่นเอาจักโลเอาไหม
เอา
จะจะเอาลงจักโลเดี๋ยวนี้
บ่รู้
ข่อยยังบ่ฮู้ว่าข่อยจักโลเดี๋ยวนี้
เอาไหม
ข้อยคือกัน
ข่อยอยากติดซิ่งเด้ตะกี้น่ะข่อยตื่นมาน่ะข่อยอันนั้นดิมันมีซิ่งหน้าห้องเด้ขึ้นตลอดเด้ฮอดฮอดฮอดขี่จุดเท่านั้นเท่านี้เดี๋ยวนี้ถามจักโลบ่จัก
ร้อยแล้ว ร้อยแล้วบ่จักข้อย
จะได้ซิ่งซื่อๆมื้อเฮาถามเฮาเบิ่งอยู่ห้างแล้วก็แพงเนาะ
แสนปลายสองแสนพู้นแพงสองแสนปลาย
นี่เนาะทุกคนเพิ่นก็มาย่างหลายนะทุกคนเพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ได้ว่าสิว่าสิมีอันนั้นเป็นธรรมชาติเนาะทุกคน
ไม่ได้หน้ากากใส่อยู่แถวนี้มีขายไว้นำเนาะ
เพิ่นก็ย่าง
งามแล้วค่ะมีหลาย
ไปเบิ่งก็ของฮ้อนข่อยก็หายใจบ่ออกเกิบก็บ่ใส่มันคือเราเทิงมันมาย่างแต่เกิดวันนี้
ว้าว
เกิบเฮามีเด้
บรรยากาศเนาะทุกคน
ได้เรามีแล้วก็บ่ใส่เราใส่
อ๋อเราก็เมื่อยใส่เนาะจะก็ <laughs> ถ่วงนั้นถ่วงนี้อยู่
เราใส่ซะติ
อันนั้นเข้ามานี่มันก็แบบเป็นบ่อากาศเนาะบริสุทธิ์เนาะแบบมันมีต้นไม้มีอิหยังหั้นนะทุกคนเฮาก็บ่ได้มาแล่นดอกเฮามาย่างทุกคน
หาสตอรี่ก่อน
ย่างเอา
พากันย่างย่างแนมเบิ่งว้าว
แป้งส้มแป้งส้มหัวเราะใหม่แล้ว
บ่มีไผดีเลยเด้อ
ต้องบ่อยู่แม้บ่ได้เรียนฮอดหน้าม้า
เห็นบ่นิดผู้บ่าวแนมเบิ่ง
เป็นผึกอยู่
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
หน้าม้าหนู
ผมก็แห้งยาวว่าจะได้จ้ะ
คือการกกตาแล้วนี่หน้าม้าจนแหย่ตาแล้ว
เราจะนางพากันย่างไปฮอดไสสิไกลเติบบ่เออทางฮอดจ้ะน้องนี่ก็น้องย่างย่างก่อนเนาะให้หาที่ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะเนาะธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะต้นไม้ก็เขียวหุ่มเนาะเพราะว่าฝนตกเนาะทุกคนเนาะปกติก็บ่ได้เขียวดอกเนาะอันเดี๋ยวนี้ก็ยามฝนแล้วเนาะต้นไม้ก็เขียวอยู่เนาะอยู่ภูเนาะภูสะเหลาพาสนางมาเนาะพาสาวสวรรค์มาย่างภูสะเหลาสามคนเลยสาวสวรรค์สาวนางกันเพิ่นอยู่อันเซโนเนาะแถวบ้านไอ้คำซี่บ้านพี่เนาะ เพราะว่าทุกคนถามมาเนาะทุกคน เอาพี่เลนมาหาเพิ่น ทุกคนบรรยากาศเนาะทุกคน เพิ่นก็มาซื้อผักเนาะเพราะว่ามันมีบ่อนขายผักบ่ อัน อ๋อ รถก็เที่ยวสนั่นหวั่นไหว เน็ตเขากินน้ำก็ตินี่เฮือนลุงจ้ะ อ๋อยังบ่ทันแล้วซะเนาะ <laughs>
โควิดเป็นเหตุ
โควิดเป็นเหตุบ่นี่เฮือนเฮือนลุงจนบ่แล้ว
พัดลมพัด
คือบ่พาเขาไปนี้เขาไปย่างซื่อๆก็ได้นะ
พัดลมไอ้คำสี
<laughs>
ฮอดซะนี่เฮ้ยอันนี้ฮะ
หอทางขึ้นภูเลย
เอออ้อมเลยเนาะเฮาก็อ้อมภูแล้วก็อ้อมลงมาป้าไปตาย
อืม
อ่ะเดี๋ยว
เพิ่น
<laughs> ขี่รถยังไม่เมื่อย
เพิ่นขายหยังฮะ
ยังขี่รถยังอะไรเลย
เฮาก็อ้อมมาจักมื้ออื่นสิฮอดหรือบ่อ้อมภูอ้อมอ้อมลงมา
โอ้เขาย่างอ้อมได้อเฮ้ยย่างลงมาฮอดผูกของคน
เห็นบ่
ลงลงมาทางคันไดพุ่นไหน
ถ้าเฮาก็ย่างปะยอมข่อยเคยแล้วข่อยย่างแล้วข่อยจนอยากตายข่อยจนหอบขึ้นมาปีกายบัดแดดๆซะหมู่ข่อยพาย่างนะเฮ้ยข่อยจนกล้า
ว้า แล้วแล้วเพิ่นขายอะไรเหรอ มีอะไรขายเหรอ
มีข้าวหลามไหม มีข้าวหลามเหรอ ไม่ทำแล้วมีขาย
มันก็มีบ่อนขายเครื่องเนาะมาจอดขายอยู่นี่
ไม่ได้หน้ากากนะเจ้ามีบ่ เขาฮ้อนเนาะใส่
อืมเพิ่นขายเครื่องเนาะ ทางวันเฮาย่างขึ้น เพิ่นก็มีบ่อนขายเครื่องขายของกินขายหมากม่วงขายหมากนัดขายอิหยัง ขายสับปะรดเนาะหมากนัดก็คือสับปะรด <laughs>
โอ้โหก็ช่วงนั้นน่ะ
อ่า นี่นะข้อยได้รถถีบนะมาขี่
คือเอาจะขี่มาขี่แล้วจะมาขี่มาแต่เฮือน
เออเธอสีภูผาเธอ แบบสีสีที่นี่อ้ายอ้ายเธอคือเธอเดี๋ยวออกกำลังกายเธอ
อ่า
แต่มาเอาตัวของเลย
คนก็หลายเนาะทุกคนเนาะหลายแฮงเนาะ
มันอยากเป็นอันโหลดอะไรมันเป็นเขามันเป็นเกาะมันก็ไม่ขี่ได้
ส่ำนี้ก็ยังคนหลายเนาะทุกคน
นี่เขาก็ยังใส่ขาสั้นอยู่มื้ออื่นไปหาซื้อรองเท้าเดี๋ยวว่าถือกัน
นี่เด้ อืม
หาสายงามๆเด้อ
แล่นแล่นแล่น
ของงามเลย ชอบไปใส่รองเท้า
อ้าเด้ คนหลายเนาะ ค่ำปานนี้ยังมีคนหลายหั้นนะ เอ้ยเบิ่งรถก็รู้ว่าคนหลายรถหลายหลาย แล่นนะแม่น้องนิดว่านำว่าอยากลดหุ่น
ตาแรงปะ คุณอาบน้ำมาบ่
ไปแล่นแล่น ให้เพิ่นแล่นเนาะทุกคนเนาะเฮาสิย่างนำหลังน้องนิดแล่น <laughs> ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะเฮาก็สิย่างกลับแล้วนะเลี้ยวแล้วได้นี่ไปบ่ฮอดฮอดคือไปบ่ฮอดฮอดอันนั้นเจ้าได้แต่
ไปไม่ถึงมัน
เครื่องหนึ่ง <laughs> บ่ถึงพันซ้ำทุกคนเอ้ยกลับคืนเพราะว่าเฮาก็มาค่ำเนาะ
แม่ มืออื่นมาแต่เว้นเลยดากแดดยันดำ
เออเป็นหยังอยู่ครัวเนาะจะได้มีวิวธรรมชาติให้ท่านผู้ชมเบิ่งหั้นนะ
เอาสิมาประมาณจังโมงนัดกันดีๆคือแบบเป็นอารมณ์ของแก่ง
เฮ้ยเจ้าหั่นนะเจ้าหันก่อนเดี๋ยวนี้หันหาเจ้ามื้อนี้หัน
สี่โมงครึ่ง
พอแรกมืออื่นขี่รถจักรเว่ากันหาดกันภาษาข่อยไปหาข่อยแล้วแหละ
อืม เออ
ขี่รถจักร
เขาจะให้สู้กับเขาห้องแฮมอยู่บ่
ให้เขามื้อนี้อันป้าอนามัยคิดว่าข่อยสิเมื่อเดี๋ยวมื้อเพลงข่อยหอบเผื่อมันก็ตาจะสิไปใส่ลูกเพราะว่าจะสิเมื่อสวรรค์ว่ะ
อืม
เขาบ่ให้เมื่อได้เพิ่นว่าได้
<laughs>
มันเป็นหนูเฮาว่ะ
เออนี่ดอกยังบางคนเอิ้นดอกยังวะ
อยากได้เด้
ดอก ดอกหางยูงบ้านเฮาเออ
ตอนตอนยังน้อยข่อยเอาไปเฮ็ดเล็บเลยสิจะเอานี้
เอิ้นว่าพางตะกี้เขาเอาไปขายในเวียนเทียนน่ะเดี๋ยว <laughs> นี่นี่ดอกอันนี้ค่ะ
ข่อยหาลิ้นเอาไปเฮ็ดเล็บเลย
ดอกแดงๆอันนี้นี่ดอกดอกฟางเนาะบางคนเอิ้นแต่ว่าบ้านน้องวีเอิ้นดอกหางยูงเนาะมีคนบางคนบ่ฮู้เนาะทุกคนยามนี้แม่นแหละยามดอกแล้วเนาะว้าวทุกคนตะกี้มักเอาไปลิ้นคือขน้อยดินมาขายผักทุกคนเลยดอกอันนี้บรรยากาศฮ้อนก็ฮ้อนนะทุกคนฮ้อนนะเหงื่อออกเต็มหน้าเลยนี่แจ้งจ้ากล้องมานี่สวย <laughs> หน้าใสๆขาวจั๊วะเลยเนาะป้าบรรยากาศมื้อนี้ฮ้อนแฮงมื้ออยู่เรือนก็ไฟก็ดับ
เออเมืองไทยดาบจึงอยากเป็นวินเป็นเวียน
มื้อนี้ฮะ อืม
ดับประมาณสามสิบ
ใจก็พออยากขาด
ถ่ายกล่องสดบ่ว่าถ่ายรูปให้ข่อยแหน่เอาบ่รักมาลายเด้อ
นาที
<laughs> มาลาย
ชอบหลักมาลาย
ไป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 ถ่ายรูปกะถ่ายรูปให้กันเนาะทุกคนเบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังของการถ่ายรูป
เอาไว้นะ
<laughs> เบื้องหลังเนาะทุกคน
มึงมาออกกำลังกายมึงถ่ายแบบ ใช่เบิ่งดู เนาะมันบ่มันบ่ผ่านน้ำเกิบเลย
ได้แล้วเฮ้ยเอ้ยสวยแล้วได้
สวยอยู่เลย
ที่สวยเขาก็ซีอันธรรมชาติ
กบเกลื่อนกลับสู่ธรรมชาติปิ้งกาทอง
อืม ย่างกลับย่างกลับอันของเฮา
ซิวข่อยซื้อรถเหนียวออกอีแล้วข่อยจะสิท่าเนาะกำลังซื้ออันอบอันโฮมมาเฮ้ยอันโฮมเฮ้ยเขาเลยสองคนโฮมกันเนาะ โอ้ย
อันโทมันอะได้
เอออันโฮมมันสั่งมาตอนเที่ยง
ตอนนี้ก็เสียงอันนั้น ยังเสียงยังวะ <laughs> เสียงนกเสียงเอียงดังเลยเนาะทุกคนเสียงยังว่าพอจะว่า
จรีดบ่
จิ้งหรีดจิ้งเอียงก็ดังเลยเนาะพออยู่
เมื่อยเด้พี่เจ้าเอ้ย
ภูสะ เฮาเฮาหันบ่ได้มาดนเลยเนาะ
เมื่อย ป้าขนาดข่อยบ่ใส่ยังซ้ำนี่
กะดน
สั่ง
สั่งว่าจนเมื่อยบ่กด
สบายดีนะแม่ บางหนึ่งนี่ลืมกด
สบายดีทุกคนเด้อ อยู่ไสนี่
อยู่ผู้สลาว
ผู้สลาว คิดฮอด
อ่ะ คิดฮอดคือกันคิดฮอดแฮงอยากลงไปหากะไปบ่ได้คาโควิด
มื้อแลงหายโตมาเด้อ
ไปซักวัคซีน
หมูเล่หายตัวมีเฮ้ยมีบ่กระดงเฮ้ยเงินอีนิดหลายๆกระดง
โดย บินไปหาเด้อ
เอาโตเอาอันน่ะใส่โตกับ
ไปก็หาว่า
เอากระดงมาดิกระบิน
จินตนาการ
บ่ถอดหัวมาก็ได้
ใส่พุ่งมาดิตับไตมาดิ
จุมึงไปไปแล่นนะอย่าลืมปิดปงปิดปากเด้อ
ปิดอยู่
รักษาสุขภาพแน่
ล้มกับมึงเนี่ยสิปิดค่ะ
ญาติ
กินกับผู้ใด
ผู้บ่าวว่าอ้ามีแขนมีขาอีก
ฮะแค่
เดลีสบายดีด่วน
สบายดี
เด้ ทางสวรรค์คิดฮอดปากเซเด้คิดฮอดแฮง
มาแต่ไสฮะผู้เสือดำฮะมาแต่ไส
ได้ข่าวว่าเอื้อยเขาเฮิร์ตบ่
เอ้ยเฮาคือเฮิร์ตแท้เดียวนี่ มาแต่ไสมาแต่ไส
แจ้งน้ำมันอีกแล้วนะมึงนะ แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งจับ
แจ้ง สิแจ้งจับแล้ว
เขาสิแจ้งจับเลยเด้อ บ้าข้างบ้านฮะ
ตุ้มเจ้าน่ะไปใส่อย่าลืมอย่าลืมพกแอลกอฮอล์เด้อหนึ่งเหล้าสอง
เบียร์เออกูกำลังสีว่าว
มื้อแลงนี่บ่พลาดกินอยู่แล้ว
ว้าเฮ้
เฮ
คิดฮอดกันแห้งอีนี้เลยนี่
อย่าลืมอย่าลืม
หนึ่งเหล่าสอง
อย่าลืมอย่าลืม
ข่อยแล้วอุตส่าห์อิจฉาคิดว่าเพิ่นได้ไปนั่นไปนี่แต่งโตจบเจือติ
เบียร์วะ เออนางว่าอุตส่าห์อีสามึงเห็นมึงแต่งตัวมึงสิไปหลิน
อยากเมื่อสวรรค์ทันทีคิดว่าสวรรค์ไปได้
แท้ๆมึงแต่งตัวอยู่เฮือน
คิดฮอดอยากมาหาเด้เห็นอะไรนี่
หายว่ามาแล้วก็มากักตัว
ซักวัคซีนแล้วก็มาเขาบอกฮะ
มาแล้วก็กักโตมา
โอ้ คืออะไรกูไปใส่ซอนเห็นกูไปกักโตกูอยู่สวรรค์ดีกว่า
สิไปส่งข้าวส่งน้ำดอกติ
อีคือเบา
ว่าบักหลายหนึ่ง
โซเดอร์โซเดอร์
โสดเด้อโสดเด้อ โสดเด้อโสดเด้อโสดเด้อบอกก่อน
โซเดอร์โซเดอร์ สมัครก็มักบ่มักก็มักซา
เอาละ ข่อยบ่ได้เสียงแล้วแต่เมื่อติดตาม
อืม
จะหน่อยเป่ามนต์ใส่บ่ได้ได้
อืม สิพาดเอียงก่อน
เดี๋ยวเจอมนต์ดำ
<laughs>
เขาจะฝากคือแท้ยังไม่ดำมึงเจ้าก็มีเป็นงานแบบคนอื่นเขาจะจับเขาแบบ
ฮอด
อ้าทุกคน
มันบ่มีเงินค่า
มือ
มือแบบว่าจะ
จอยแล้ว
เอาเงินไปจ่ายออกไป
จ้างมันยังบ่จอยขนาดทอดน้ำมันมันยังกินจนหมด
ลงแล้ว ขีดหนึ่ง
ดอกมันจะเพียงแบบ
จอยแล้วขีดหนึ่ง
ไปแล้วสองมือลงขีดหนึ่งกินมือเดียวขึ้นหาโล ไปอีกแล้วสองพันนะ
เพิด ขอเงินไปซาวพันแหน่
ขอเงินไปชาวพันแหน่
อีติวมันเป็นบ้าบ่
เมียข่อยได้อีติว
อีติวมันเป็นบ้าบ่
เมียข่อยได้อีติว
อีหั่นนะ
เพราะมันมึงบะ
เนาะทุกคนตอนนี้ก็ ค่ำแล้วมืดแล้วเนาะนี่เนาะเบิ่งเนาะมืดแล้วเฮาก็สิพากันไป
กลับแล้ว
เมื่อแล้วกลับแล้วเนาะทุกคนเนาะก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามเนาะให้น้องบีในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ แล้วก็มีหนึ่งคำถามที่ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาเนาะมีเนาะ อันเป็นหยังน้องบีขึ้นมาอยู่เฮือนน้องนิด บ่แม่นว่ามาอยู่เนาะทุกคนเนาะเฮามาหลิ้นหั้นนะ
มันเหงา
แล้วแบบว่าบางมื้อมันเหงามันก็แบบบ่อยากมื้อนอนเฮือนหั้นนะก็เลยนอนนำกันนะทุกคนบ่แม่นหยังแบบว่าน้องบีก็อยู่เฮือนก็อยู่คนเดียวหั้นนะแบบว่าเหงาก็อยู่กับน้องนิดบางเทื่อก็น้องนิดก็ไปอยู่นำแนวนี้หั้นนะแบบก็เปลี่ยนสลับกันไปสลับกันมาหั้นนะทุกคนเฮาก็บ่ได้ไปเฮือนเป็นเฮือนฮ้างหั้นนะแต่ว่าน้องบีก็อยู่เฮือนอยู่คนเดียวหั้นนะ บ่ได้มีไผหั้นนะเพราะว่าพ่ออยู่สวรรค์หั้นนะทุกคน เนาะ ก็อย่าลืมเบิ่งคลิปน้องบียาวๆในเด้อนี่เนาะเฮาก็มานำกันสามคนเท่านี้แหละเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายอ่ะสนางบ๊ายบาย